จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้สถานศึกษาต่างๆ ได้ปรับรูปแบบการเรียนรู้โดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญดำเนินการออกแบบนวัตกรรมให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน โดยอาศัยแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทับสะแกได้พัฒนานวัตกรรมที่ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ที่มีความหลากหลายให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายในการจัดการศึกษา ได้แก่บทเรียนออนไลน์เรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย สื่อเสริมออนไลน์เรื่องทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ห้องเรียนออนไลน์เรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้การขยายพันธุ์พืชสมุนไพรต้านเชื้อโควิด สิบเก้า และห้องเรียนออนไลน์ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สื่อบทเรียนออนไลน์ทั้งหมดนี้พัฒนาจากแอปพลิเคชันของ Google Site จัดทำฐานข้อมูลด้านความรู้ทั้งในรูปแบบของคลิปวิดีทัศน์สื่อเอกสารในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล แบบทดสอบวัดความรู้เพื่อรับวุฒิบัตรออนไลน์ โดยกลุ่มเป้าหมาย สามารถรับวุฒิบัตรผ่านระบบอีเมล ได้ทันทีทุกที่ทุกเวลา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทับสะแกโดยนักศึกษา และครูกศนตำบลนาหูกวาง ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการจัดทำโครงงาน โดยใช้ปัญหาในชุมชนเป็นฐานความคิดจึงเป็นที่มาของโครงงานเรื่องกระถางต้นไม้จากซีเมนต์โฟม และโครงงานเรื่อง พี อี ที Design ซึ่งโครงงานทั้งสองเรื่องดังกล่าว เป็นการสะท้อนและแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านขยะพลาสติกประเภทโฟม และขวดพลาสติกที่มีจำนวนมากในชุมชน จากการดำเนินงานการจัดทำโครงงานของนักศึกษา และครูกศนตำบลนาหูกวาง สถานศึกษาได้ส่งเข้าประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทนวัตกรรมขยะ จนได้รับรางวัลจากการประกวดโครงงาน จากอุทยานวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้านวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบในระดับสำนักงานกศนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระดับสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มสมุทรคีรี และระดับสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยภาคกลาง จากการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการที่ผ่านมาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการพัฒนาองค์กรในทุกด้านเพื่อให้พร้อมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ตามภารกิจและนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาลต่อไป